เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะครับ รอบนะครับ ยังมามาครั้งแรกนะครับมาครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม รอดรอดรอดท่านผู้ชมแล้วก็รอดนะครับครั้งแรกนะครับ รอดสามรอบ รอดนะครับ นะครับวันนี้เราเดินทางมาการะนะครับ สัญลักษณ์ของหลวงปู่สวงนะครับหลวงปู่สวง สาธุ วันนี้ลูกหลานเดินทางมา พึ่งพาบุญบารมีหลวงปู่
ใช่ ผมผมก็เลยผมเห็นว่าคนเดียว เนี่ย ผมก็เลย อ๋อ
สวยงามนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เดินทางมาที่วัดหลวงปู่สวงนะครับ หลวงปู่สวงซึ่งเป็น ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก ครั้งแรกที่ผมเดินทางมานะครับ ไม่เคยมานะครับ ก็เลย ถือโอกาสนะครับ เห็นเขาบอกวันพระนะครับ วันพระก็บอกว่าคนชอบมาขอเลขนะครับ ผม พอดีเอาถือโอกาสเคยมีคนนะครับ ได้สิบสองล้านนะครับสิบสองล้านที่วัดหลวงปู่สวงเนี่ย สิบสองล้านนะครับ นี่เป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นเด็กจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาขอพรที่นี่นะครับ มาขอพรที่นี่แล้วได้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับสิบสองล้านนะครับ ถูกที่นี่นะครับ อันนี้เป็นเด็กสุรินทร์นะครับ อันนี้เป็นเคยได้ลงข่าวไปนะครับ ดังทีเดียวนะครับ มาขอโชคจากวัดหลวงปู่สวง วันนี้เราเข้ามาที่เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เจ้าแม่ตะเคียน เดี๋ยวเรามาขอโชคกันนะครับ ขอโชคได้ตัวไหน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับ ทุกท่านนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวผมเองผมไม่ได้ทราบหรอกนะครับ ว่าเลขมันออกตัวไหนนะครับ เลขมันออกตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะ ลองไปถูดูนะครับ ว่ามันจะได้ตัวไหนนะครับ ไปชมกัน เอา โอ้ยเจ้าแม่นะครับ มีคนมาเขียนไว้นะครับ ใครเขียนไว้ก็ไม่รู้นะครับ ห้าสามนะครับ โอ้ ห้าสาม โอ้เอาห้าสามไปซื้อเลยดีมั้งนี่ มีแป้งนะครับ มีร่องรอยทา โอ้เดี๋ยวเราทาแป้งนะครับ มีรูข้างใน เลขรูอยู่ข้างในหรือเปล่าเนี่ย มีแต่ร่องรอยคนถูนะครับ แต่เราคงไม่ต้องถูแล้วมั้งนี่ ท่านผู้ชมทางบ้านลองดูนะครับลองดูนะสาธุเจ้าแม่เอ้ยเจ้าแม่ตะเคียนลูกหลานเดินทางมาไกล วันนี้มาพึ่งพาบุญบารมีถ้า จะได้โชคก็ขอให้อย่าได้ปิดอย่าได้บังเลยนะครับ ขอให้ขึ้นชัดๆจัดๆนะครับสามตัวเลยเจ้าแม่ ขอสามตัวเลยนะครับ สาธุ เอา ท่านผู้ชมทางบ้านลองดูนะครับเห็นเป็นตัวไหนนะครับ อืม เลขอะไรท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นเลขอะไรนะครับโอ้มือก็สั่นนะครับ เหมือนคนบ่ได้ถอนเลยพี่น้องเลย โอ้สองห้านะครับ ที่ผมเห็นสองห้านะครับแต่ว่าโอ้กล้องมัน แต่มัน กล้องมันโฟกัสอย่างนี้นะครับสองห้านะครับ ผมเห็นสองห้านะครับเห็นสองห้า เห็นสองห้านะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับต้องขออภัยนะครับมือไม่ค่อยนิ่งนะครับ แต่เหมือนเห็นเลขแปดนะครับแปดห้าสองห้า แปดห้าสองห้านะครับแปดห้าสองห้า โอ้ โอ้เป็นมัวมัวนะครับโทรศัพท์ แต่ว่าที่แขนเจ้าแม่นะครับที่แขนเจ้าแม่เนี่ย ห้าสาม ห้าสาม ห้าสามนะครับ เอา สาธุนะครับ หากจะออกห้าสามก็ขอให้ออกห้าสามเลยนะครับ